พบกันอีกแล้วนะครับ ส.สมบูรณ์รุ่งเรืองยางยนต์นะครับผม วันนี้เป็น Isuzu Highlander นะครับผมเป็นตัวโฉมก่อน 2020 นะครับ ใส่เป็นล้อ APP นะครับ ตัวนี้เป็นล้อที่ ตรงเหมือน RTG นะครับ แต่ไม่ใช่ RTG นะครับ ตัวนี้เป็นงานเหมือนนะครับ ใส่เป็นยาง DCENTI GODZILLA 265/60R18 นะครับ แถมครบทุกอย่างนะครับ แถมให้ดูว่าแถมอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี ชุบ ฝาครอบปั๊ม ครอบดุมน็อตสีแล้วก็ hub link นะครับ โมเดลล้อก็จะเหมือน RTG เลย แต่ว่าเป็นงานเหมือนนะครับผม ก็สวยอยู่นะครับผม ก็สวยในราคาประหยัดนะครับ ราคาไม่สูงแต่ของแถมครบทุกอย่างเลย สเปคเป็นขอบ 18 กว้าง 9.5 ออฟ 25 หน้าหลังเลยนะครับ เท่ากันเลยทั้ง 4 ล้อ ช่วงล่างเดิมนะครับคันนี้ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ใส่เดิมๆเลย ใส่ของแถมให้ครบ ใครที่ชอบนะครับ ล้อสไตล์นี้แต่งรถสไตล์เรียบๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจร้านด้วยนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆก็จะลงเรื่อยๆนะครับ ก็ติดตามไว้นะครับ โอเคครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับอ๋อลืมบอกไว้นะครับผมเดี๋ยวจะแปะเบอร์โทรไว้ด้านล่างคลิปนะครับ โอเคครับ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับผมที่เข้ามารับชม บ๊ายบาย